มาแต่ใช้ผ้าเท่า
เอาหัวนี่แหละ
ไปเอาหัวน้ำสร้าง
เอา หัวสางนี่
ซื้อเอาบ่หรือว่าเขาจะให้
บ่ คอยไปเอาน้ำพวกเห็ดนี่แหละ เขาเห็ดให้คอยช่างมาคือคอยอยู่ตัวอะไรขอโทษนะมาใช้จุกกันเขาเอาแล้วไม่ได้จุกอะไรอีกว่า
เขาลืมบ่หรือจังใด
เขาลืมเขาว่า
แม่นทั้งทั้งบ้านคอยน่ะกระเจ้าจะใส่ให้เนาะนี่
เออ เออ เออ
ข้องอนี่
เขางอนี่ตัวเห็ดแบบไหนตัวเออจะฉี่แค่ได้หรอวะโอ้ยเขาว่า ให้ตาบอดดิเสีย เขาว่าว่าหาชิบได้หัวเขาว่ามาได้เยอะ เจ้าเฮ็ดให้คนบ่แล้วตัวว่า
ปกติมันต้องมีแบบซี่เนาะพ่อเฒ่า
อ่าต้องแบบนี้นะว่า อันนี้ไปเฮ็ดเพียงเขาว่าชูจิกดิกอยู่เฮ็ดได้ตัวว่า
อืม
มันก็คือได้เฮ้ยเบิ่งทดลองเบิ่งบัดนี้ คือจังหวะได้ว่า
เพิ่น ก็จะได้ห้าสิบผู้
โอ้โหยเขาว่าหมูให้ได้
<laughs>
เขาเขายอกกันแล้ว
เออข้อยอกเนาะ
เออ มันก็คือน้ำมันด้านนั่นแหละ
แม่นเลย
ไอ้นี่ชูจุกหลอกไอ้บุญ
<laughs>
มันแน่โอ้ย แม่นสะอาดเขาเฮ็ด
เด้มันก็ลงชื่อเนาะนี่
อ่าอ่า อ่า
อืม
มันก็ต้องคักเลยมัน เขาว่าผู้ผมพาฉัน มันเนี่ยให้กว่าคนเหนียวอีกเนาะ ว่า
บางคนก็บอกว่า
อืม
มันอยากเตี้ยเกินไปอันนี้บางคนก็ว่า
เอออย่างเตี้ยตัวนี้แหละ พอให้ขึ้นให้ให้ชุ่มชุ่มพี่ชำนี้เห็นนี่ ชำนี้
ไม่อันนี้ได้
เออไม่ตัวนี้มันตามโพด นั่นแหละพอท่านเบิ่งมันนั่น มาจะอะไรค่อยแล้วแหละ
บ่หมายถึงว่าเฮ็ดเตี้ยนี่ยืนยุ่มก็ได้พ่อเฒ่าบ่ต้อง
ตัวนี้บ่ให้ตัวนี้เฮาเฮาเอาขึ้นอีกตัวนี้นี่ ขึ้นให้ซ้ำซ้ำซ้ำนี่
เอาขึ้นก็ได้
ตัวนี้ฮะซ้ำนี่พอดี มันยังสูง
เออ
อันนี้ฮะพอดีแล้วเพื่อเล็กหน่อย
เออแบบว่าเฮ็ด
เพื่อลูกหลานมาได้ให้เขาโยมให้
เฮ็ดต่ำก็เฮาก็สามารถง้อยก็ได้
อืม อืมง่าย
สมมุติเฮ็ดสูงนี่ก็ต้อง
แม่ เออ บ่ได้
เออต้องต้องง้อยบ่ได้อีก
คือว่านี่ฮะเล็กน้อยลูกหลานมาช่วยโยมให้พอเฒ่าได้เขาก็ใกล้ใกล้ใกล้ก็ได้ละ
เออ
เขาว่าก็พอเฒ่ามันเอาเงินก็ออกเขาว่า เขาว่าเขาตมาติกเขาว่า มันก็เล็กน้อยก็ได้ละฮะ
อืม นี่เด้เนาะบัดนี้คักแล้วบัดนี้โอ้
อืม อืม
แต่ก่อนลายจุกอยู่เนาะ
อืมอืม อืม อืมจะจะจะทอดเราเนาะจะทอดมันก็บอกผมไปผมนี่
ข้าวทอดนี่ก็พงมาอีแล้ว
เออ เออเขาเล่าเนาะ
แน่นเลยย่าแหละ
เออ เออ เขาว่าโอ้ยว่ะมันเห็นทุ่งมันไปนำเอาเนาะว่ะโย่ว่ะ
<laughs>
เสียเงินแล้วไปนำได้แต่ว่า เอามาแต่ว่า
แต่ก่อนนะครับบ่ใส่ให้
เขาไม่ใช่
เขาลืมบ่หรือว่าเขาตั้งใจบ่อยากใส่
ตั้งเขาบริษัทเขาเฮ็ดแบบนี้ พอไปหูจักว่ารถเขามานี่พอไปนำเอา
โอ
เอามาหัวกอกมันนั่นกอกตัวเล็กเอาจังซี่อย่างนั้นว่ะ
้
เขาว่ามันมันเห็นทุ่งมันไปเสี่ยงเอาเขาว่า
<laughs> แต่ก่อนยังเว้นหงเลยอันนั้นเนาะ
เออเออ
อืม
ไอ้สิก็ใครแล้วว่ะ
แม่นแหละ
มาชูให้ตะบอบไปให้กระเต็กตัวให้ยอกกูนะ ก็คักแล้วนี่ บอกกับผ้ากับผู้ไปผู้ เห็นไร
<laughs>
มันมันมีปรับลงเนาะ
อืม
มีปรับลงใครได้เหรอ
ของอ
อืม
ก็เอิ้น สบายดีพ่อเฒ่า
เอาดีพอดี
เนาะพี่น้องซึ่งบ่าวพรก็ได้เดินทางมาหาพ่อเฒ่าอีกครั้งเนาะพี่น้องซึ่งมื้อวานนี่บ่ได้มาหาเพิ่นเนาะก็คือมื้อนี้ก็คือจะมาอ่าสอบถามทางพ่อเฒ่าเนาะพี่น้องก็คือเพิ่นได้เอ่ยไปในมื้อก่อนๆนะเพิ่นบอกว่า
โดย
อ่าบ่มีบ่อนตั้งห้องน้ำทางด้านหลังอะเด้เพราะว่าเพิ่นสิตั้งห้องน้ำนะพี่น้องแล้วเพิ่น
โดย โดย
ได้ไปขอนำเจ้าของดินที่เพิ่นซื้อเดือนก่อนนั่นแหละเนาะ
โดย
สรุปแล้วอันเพิ่นจะขายให้สองล้านบ่พ่อเฒ่า
เออผมมาเต็มเอวนะ บอกว่าล้านหนึ่งพอคอเออ
แต่บิดให้ล้านหนึงเนาะ
พอดีทั้งเมียทั้งว่าวทั้งเมียทั้งผัวมาพูดกันสองล้านเนี่ยเขาแก้ไขให้เจ้าเพราะว่าคำว่ากันขายก็ซ้ำนั้นคอยบ่ขายอยู่แล้วว่ะระดับซ้ำนี่เลยระดับสิบล้านพุทธว่ะ
อ๋อ อืมอืม อืม
โอ้ว่าก็คอยก็เบิ่งเจ้าเจ้าเบิ่งคอยว่ะโดยเจ้าว่าอืมคอยมีน้ำสอกน้ำใส่เจ้าเวลาจะออกหลงเอาหน้าก็ใช้น้ำคอยน้ำก็ว่าซั่นเจ้าก็เบิ่งคอยคอยก็เบิ่งเจ้าว่าเออ
อื ม แม่นแม่นพ่อเฒ่าแม่นแม่น
ถ้าว่าไผเฮ็ดใต้เฮาก็ เฮ็ดเฮ็ดพร้อมกันน้ำสมมุติเจ้าใช้ก็เขาบ่ได้ให้เจ้า
อืม
แม่นอยู่เพิ่นจะดีเพิ่นเฮ็ดให้พ่อก็เจ้ามีน้ำใช้ก็เจ้าใช้ถ้าเจ้าเฮ็ดใต้ก็เฮาพร้อมกันแป้งแต่ว่า
แม่นแม่น
อืมพอบ่ได้คิดทีแต่ว่า
อ่ะเนาะพี่น้องก็คือสรุปแล้ว ดินน่ะสองล้านนะพี่น้องเนาะ
โดย
สองล้านก็ถือว่าพอเอานะพี่น้องเนาะพอเอาและจักหน่อยบ่พรสิให้ทางลูกโจยอันพาไปเลาะเบิ่งดินทำบ่ได้แม่นสี่เหลี่ยมเด้พี่น้องจะมันมีช่วงหนึ่งมันสิวับเข้ามาเนาะมันจักสิสวยออกพุ่นเนาะพ่อเฒ่า
โดย โดย แล้วใช้ใช้พ่นทางอยู่นี่
สวยสวยจะแลดไปพุ่นเนาะ
อ่า นี่ให้ใช้พ่นทางเอาตัวนี้ก่อนนี่ก็บ่บ่แจ้งเอาแต่ส่วนตัวนี้เลยไปพุ่นเลยนะ พุ่นอยู่ตัดตัวนั้นมันมันแม่นแหลมนะเสมอทาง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 นี้มันออกเด้ทางพี่มันโค้งเข้าสั่นทางนี้มันมันก็แซะออกสั่นอีได้
อืม มันบ่ได้แลมจ่วยมาสิบ่
บ่บ่แหลมนะแต่มันโค้งซื่อๆได้นี่นะมันโค้ง
หมายถึงว่าโค้งมีค่าต่อการโค้งมามาสิ
เออนี่โค้งโค้งแบบนี้นะนี่แบบนี้ แบบ
แต่ทางนี้ได้ทางนี้ก็แงกเข้ามาพี่
เออทางทางนี้มันแงะที่อีกนี่นะไปหา
อ๋อ คิดว่าทางนี้โค้งเข้ามาแล้วทางนี้เพิ่นตัดซื่อสิ่
อืม บ มันมันเป็นอันข้างหมูเด้นี่เด้นี่เอาตัวนี้ไปพุ่นเลยพุ่น เขาเขาเว้าได้อันว่านนี่เขาว่าเคยเห็นห้องน้ำนะฮั่นก็ว่าเออเฮ็ดรถแล้วว่ะ อ่ากับเมียแล้วว่าเฮ็ดรถแล้วว่าแต่แล้วก็ เจ้าถอกเจ้าชายก็จะมาทำคอยนี่ก็ได้แต่ว่ามันยังเออเฮ็ดภาษีหาเขาแก้ไขเจ้าว่ะ
อืม อืมอืม
คันปุ่นผู้ใกล้แล้วทำนี่คนบ่ขายอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ดินเป็นราคาแล้วเขาว่า อืมอ่าขอขอลงจำนำช่องล้านว่าเขาว่าขอยก็ถามเบิ่งเพิ่นก่อนข้อยก็บ่มีหยังว่า
อืมอืม สองล้านนี่พอเอาได้พี่น้องเอ้ย
เออ โดย
พอเอาอีหลีสองล้านนี่เนาะ
ข้อยก็บ่มีแต่ว่า
ก็ จังไดก็ตามแต่นะพี่น้อง บางทีบ่พรก็สิเอาเงินโตที่เฮ็ดหัวนี่แหละ เอามาซื้อดินก่อน
โดย โดย
เนาะจะแก้ไขตัวนี้ก่อน
ฉันก็ ฉันก็ได้โดยเอาตำลังก็ได้
เรื่องหัวก็ อ่าเอาไว้ตามหลังก็ว่ากันไป
อืม
เนาะ
โดย
เพราะว่าดินนี่สำคัญเลยเนาะพ่อเฒ่า
อืมสำคัญแล้ว
อืม
ทางยันมูนอกใจยันมูค้าให้ผู้อื่นอีกนะ
อ่า อ่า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 
นะก็เชิญว่ามูอยากได้เพื่อจะได้ต่อเด้มันจะได้ต่อไว้อยู่เวลาคือว่างัวควายมันขี่ก็ลมขี่ไว้ไว้ เฮ้ยมันขี่แล้วแล้ว
<laughs> เนาะก็
โดย
มีแต่ว่าบางบ่พอสิเอาเงินส่วนเอาเงินตัวที่เหลือให้เทือนเพิ่นล่ะคือแต่คือบ่พอเอ่ยหั้นแหละนะพี่น้องว่าสิเฮ็ดหัวก็สิเอามาซื้อดินให้เพิ่นก่อนเนาะ
โดยโดย โดย
ส่วนหัวก็ ถ้าบ่พอก็จักสิว่าจั่งใดแล้วบัดนี้หาเก็บไม้ตอกใส่บ่
เออหาเก็บเออแถวนี้แหละหาเก็บแถวนี้แหละ
เพราะว่าลักก็ซื้อมาแล้วเนาะพ่อเฒ่า
เออหลักก็ชื่อไว้แล้วพอชื่อไว้แล้วมันเรือแหละหลักนี่ก็
อืม
เรือแหละแต่มัน
คำว่าคำว่าเงินเอาไปซื้อดินบ่ได้ตะนางก็เอาไม้ตอกเอาเนาะ
โดย
อืมซั่นแหล้วเนาะพี่น้อง
ต้องเอาละอ๋อ
แต่ห้องน้ำนี่เพิ่นสิดำเนินการมื้อใดพ่อเฒ่ามื้อฮื้อบ่
เพิ่นว่าเบื่อ
มื้อฮื้อเนาะ
โดย
เออไปพาพ่อเฒ่าไปเบิ่งดินอีกครั้งหน่อยไปพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งดินก่อน
เออ บ้า
เริ่มจากจุดนี้พ่อเฒ่า
จะซื้อบ่
เริ่มจากจุดนี้แม่นแหละ แดนเก่านี่สิอยู่นี่เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
โดย
พอดีซึ่งกับขาเฮือนนี่เลย
อืม
ใช้กับเขตแดนเลยนี่
อืมชายแดนมาอยู่นี่
แดนเก่าอยู่นี่เนาะ
อืมแต่เก่าอยู่นี่
อืม
อยู่ระยะแล้วให้ออกอีกกับผู้นึงแต่หาแรงตัวนี้นี่
คล้ายๆบ่บ่ได้ตรงไปพี่เนาะพ่อเฒ่า
บ่
จะเซลไปนี่
เออไปเสียตัวนี้
จนจะเสียงมาทางเชือกนี่
ตัวนี้ อืม อืม ไปตัวนี้รถ เสียตัวนี้ การใช้หัวโพนนี้
อ๋อมันเรียงมาโพสนี่
อืม ตัวนี้
อืมอืมอืม ตามก๊กนี่เลยเนาะ
อันนี้ อ่าตามกงนี้แหละ นะก็พอกระเด้านะ เชื่อว่าอยู่พี่แล้วนะนี่วิชาแรงอยู่พี่รถนี่ วิพี่แล้วละ โอ้ข้าวิตัวนี้มาพี่รถนี่
ไปฮอดพุทธบ่
เออพี่แล้ว นี่ เดี๋ยวมาพี่จะจะรู้จักนี่เขามานี่มาพี่ นี่เห็นบ่ให้บ่หลักมันพูด มันชอบมามันชอบมาตัวนี้นี่ ชอบมาตัวนี้ตัวนี้บริทางเด้นี่ ทางทางนี่ก็มันมันแป้นแล้วก็มันกว้างแหละ ตัวนี้สันทางเด้ นั่นแหละวะ เห็นบ่หลักมันตัวเห็นบ่เชิงบ่
เออเออ
อะไร มันมาใส่ตัวนี้แล้วนี่ตัวนี้กับมันของเฮาดินของเฮาแล้วนี่อันนี้ก็ นั่นแหละนี่แหละหลักนี่นี่
อ๋อก็คือ
นี่
เชิงมานี่บ่
เออเชิงหลักนี่มานี่เลย ตัวนี้แหละนี่
แต่ค่าดินน่ะจากเสียงมาทั้งพี่
เออ เราจะแลบนิดนึงเนาะแลบนิดนึง
แล้วมันนึงก็บ่เป็นหยังดอก
เออเป็นยัง แต่ว่าให้เพื่อเห็นห้องน้ำพี่เลยนี่เห็นห้องน้ำส่วนนี่ห้องน้ำนี่มันไหลไปถึงนี่หมดเลย
อ๋อ
พอดีโหลดนี่ พอดีบนบนบนแลบมันเห็นห้องน้ำพอดีเลย
เออ
ตัวหมดทนมันไปนาดินเลยพุ่นอืมถือว่าเฮ็ดเฮือนนี่ยังได้ลังหนึ่งอีกนี่
เจ้าเจ้า เข้าท่าเนาะ
เออเออ
อ่า
ขักแล้วขักแล้วขักแล้ว ตัวแรกนี่เฮ็ด ห้องห้องท้ายเลย
แสดงว่าน้ำน้ำทิ้งนี่ไหลมาพี่บ่
เออแล้วมาพี่ไอ้นี่ เพื่อว่าจะพูดให้มันถือว่ามันหลายคนเนี่ยจะพูดใส่น้ำมาดานมันบ่ ย่านคิดบ่คิดคิดมันมันจะไหลไปพูดเขาจะให้ไหล นี่มันต้องพี่มันไหลมาพี่มันคอยเลย มันคอยมาพี่เลย นี่เข้าทางแต่นี่ก็ใช้นี่เลยนี่ ใช้นี่รถนี่ นี่เป็นดินของพวกเขาหมดแหละนี่นี่ดินของเขาหมดนี่ เขาต้องใช้นี่รถนี่ ใช้พ่นทางรถบืนเนี่ย ทางก็ดึงออกพุ่นดึงออกพุ่นรถตัวนี้
อืม
คำว่าดึงเจ้าก็ให้มันทางรถอย่างนี้ จุดตัวนี้ก็เป็นดินของเขาแล้วเนี่ยพูไปพู
โอ้หลายเติบเด้อ
ไกลเติบนะ อ่าไกลเติบนะ
มันหลายอหลี
เออหลายเออ ทีนี้จะเห็นเพื่อนนี้ยังได้ลังหนึ่งอีกนี่ เดี๋ยวนี้การเขาเห็นห้อง ห้องอันเลยห้องอนามัยน้ำนี้อยู่นี่
ห้องน้ำนี่
เออห้องน้ำนี่
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะเพิ่นอยากให้เจ้าเฮ็ดใกล้ๆได้
หมอบอกใกล้จะลงมาได้แล้วสำนีหันได้
นี่เพิ่นอยากให้เจ้าเฮ็ดบ่งนี้นี่
อืม
ให้มันไหลมันก็ไหลแล้วมันค่อยมัน
เออจะให้มันคอยเลย
อ่า
เขาว่าให้อยู่แป้นให้มันบ่คอยเลยมันสิอังเลยมันสิมีบ้านบ้านเมืองเขาเขาก็มีน้ำออกน้ำมันออกน้ำมาได้เด้เขาบอกเลยเด้แล้วเขาต้องมาเฮ็ดทางพี่ ทางพี่ถือว่าไล่ไล่พุ่นเลยมันคอยพุ่นเลย มันมาไล่กับคืนนี้พุ่น ไล่พุ่นเลยตัวนี้ นะนี่คันเฮ็ดตัวนี้ก็ให้เฮ็ดนี่ก็ได้นี่
มันบ่ได้เปื้อนได้พ่อเฒ่าเอ้ย
เออบ่ได้เปื้อนก็
เจ้าเจ้าใช้ช่องคนเองนี่นะ
เออเข้าใจอยู่บ่ได้เปื้อนแต่ว่าหมู่ครูเขาเขาเขาบ่ให้เฮ็ดมัน แบบมันเสียงหัวเฮือนเขาเด้
นี่ เพิ่นหาสิให้เฮ็ดบ่งนี้นี่
เออมองนี่ก็ได้เห็นมองนี่ก็ได้นี่มองนี่ก็ได้มันต้องจ่อกับตัวนี้ในน้ำได้
อ่า
เออเห็นมองนี่ก็ได้เออ คือไปเห็นงานจ่อในหัวเฮือนเขาแหละมันโพดคือว่าเฮานี่เห็นสโมนะ
แม่นแล้วนะครับ
อืม
คือแปลนเพิ่น
เออ
ก็บ่งนี้แล้วนี่
อืม
ละหัวกองนี่
เออมองนี้แหละ บาละหัวนั่นแหละ บาย
ก็ต่อ
เออ
เพราะว่ามันมันมันบ่ได้นั่นดอกพ่อเฒ่า
เฮ้อ
เจ้าใช้บ่ได้หลายปานนั้นน้ำน่ะ
เออ
ยัง
โทรศัพท์คนอยู่เชิงบ่
บ่จะสากแบตอยู่
เออเนาะ
<laughs>
ลงเลย เพิ่นตัวนี้เอาทางออกนี่ทางนี่คือทางตัวนี้มันก็กว้างนะ
อา
อันนี้มันหกชื่อด้วยนี่มันยังหอมแบบนี้ฮะ มันก็กว้างแหละ นี่ชื่อตัวนี้ก็หอบมันก็หลายเติบแล้วไม่ แต่มัน อันนี้ก็ได้เยอะว่าก็ สิบปีหรือหรือสิบปลายไป
เพิ่นก็ยังแบ่งให้เนาะ
โดย
ถือว่าดีเพิ่นก็ได้
โอ้ดีแล้ว
ยังแบ่งให้อยู่
อืม อ๋อให้พออยู่ว่าหั่นก็เขาหลังกับป้าเพิ่นเอาให้เพิ่นเอาอยู่นี่ก็ ใช้ว่าน้ำมาดานมาดอกมาดานใช้คอยนี้แต่ว่า เจ้าบ่ได้ใส่อยู่เฮือนเจ้าก็เขาก็มีผู้ชายว่ามันอยู่หน้าเขาบ่ได้เฮ็ดมันบ่ อืม
ว่าง่ายๆคือแบบเพิ่นมานาเพิ่นเนาะ
เออหน้าเพิ่นอยู่นี่เด้
เพิ่นบ่มีน้ำใช้ก็มามาหิ้วเอากันได้
เออ ได้
อ่า
คันพอมีอันนี้ว่าพอมีคันว่าพอมีไฟพอกไฟฟ้าก็ เอาที่ ใส่เฮือนเพิ่นก็เป็นไปจัง
อ่า
พอมีชื่อ มีใส่แอวมันไปบ่ได้หรอก
แม่นแหละเพราะว่าต่างคนต่างอาศัย
โดยเออ
เนาะ ก็คือเพิ่นก็ขายแบบให้เจ้าก็คือขายแบ่งปันได้นี่
โดยแบ่งปัน
<laughs> เออ
บางคนพูดเลยเราบ่ขายให้เลย
แม่นแหละ
เราก็บ่ขายพูดสิบสองล้านที่เพิ่นว่า ก็มาของเพื่อน
แม่นแหละ
อืม
เพิ่นก็แบ่งแบบเพิ่นมานาเพิ่น
อืม
เถียงนาเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิได้อาศัย
อืม
น้ำในมาหิ้วเอาตักเอาเด้อพี่น้อง ว่าซี้แหละคนเราเนาะ
โดย
บัดแล้วอาศัยกันญ้อน
อ้าวแต่ก็ยอมมาพอได้แล้วก็อาศัยแล้วนี่
<laughs> เออ อา
คันเฮาบ่มีคือบางบางหันโธ่ ตาย เออเขารู้ถูกเจ้าทรัพย์นี่เขาประนามเจ้าทรัพย์อีก
ก็พอมีแล้วก็อาศัยกันได้เนาะพี่น้อง
เออ โดย
เผลอๆนี่พ่อเฒ่ามี ไฟฟ้านี่โย
โอ้เป็นไฟฟ้าแห้งขนาดนี้นี่โอ้โหไฟฟ้ามันก็มี
สมมุติว่าเพิ่นมีเวียกจำเป็นเพิ่นอยากต่อใช้ก็ยังได้เนาะ
โดยได้แหละเออ
<laughs> อาแนวนั้นได
เราพอไฟฟ้ามากก็คือกันว่าพอได้เราเอามาหน่ะก็ แต่ชื่อชายนึกเพื่อนเราก็ได้
อา
ถ้าเชื่อในกรุงตอกเตอเชื่อนำกันแล้วก็แล้วเนาะ
อา
แล้วยัง
ได้
พอบริยากได้พอว่าใส่เรานี่นี่มันน่ะ
อืม
ว่านี่โอ้ยว่าสุดแล้วว่า
น่ะ
ขอเพื่อนเด้อว่าผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนว่าเฮาจะหาขอแล้วสองล้านเฮาก็
อ๋อ
เออถือว่าเพิ่นก็มีธุระนิดนึงธุระหยังธุระแบบว่าเอื้อยเราตาย นะเราตายเราก็บ่มีเงินเงินเท่านั้นแล้วก็ได้เงินพอดีเอื้อยตายเด้ได้เงินสี่ล้านก็เมื่อหาเอื้อยแล้วมันน่ะก็
แล้วสิเฮ็ดแจกบ่บัดนี้
เออสิแจกเด้
โอ้
คันว่าเฮาตกลงได้เพิ่นว่าตกลงบ่ได้แล้วก็ยาเพิ่นว่านะก็ว่าหยังเพิ่นว่า นั้น เขามาว่า เยอะได้จังนั้นได้เงินจังนั้นก็ไปนำเขาจังนั้นเขาก็มาว่านะเออ นั่นเพิ่นว่า
ต่างคนต่างอาศัยกัน
โดย
เนาะ
โดย
อืม เจ้าก็เริ่มมีแหละ
เออถูกแล้วลูกเอ้ยได้จนพวกลูกที่สุขสการ กันมั่นใจได้นะพระเจ้าลูกเอ้ย ประมาทนั่นแหละ นั่นนำพวกนายใจดีเพิ่นสาธุเพิ่นก็ให้เบิ่งเพิ่นยากเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นก็เพิ่นหั่งเพิ่นมีสาธุสาธุ สงสารนะสงสารพ่อก็จะได้ พ่อกับลูกก็ทุกข์ เขาน่ะก็โยหมู่เว้า ทรมานก็พอบ่รู้หยังหมู่เว้าตาม หมู่เว้าคือมาก็ตามอยู่พอ ไผให้กินไผบ่ให้สาธุนำเอา แล้วพวกลูกมาผ่านมาแถวนี้นะไปก็อย่างนี้เขาว่าจะชี้ชั้นบุคคลพวกอันที่ใจบ่ดีฮะพวกใจบ่ดีเข้าไปเขาบ่ว่าหยังมีเขาบอกเขายื่นให้รถ เป็นอาหารการกินเขายื่นให้รถ
เป็นได้ได้พ่อเฒ่าสายตุงสายตานั่น
เออ คันแดดแห้งแล้วบ่ปานใด
เอ่อ
อืม นั่นแหละอ่าคันห่มจังซี่บ่เป็นหยังเขาอยู่ในห่มบ่ให้ถึกแดดนะ
อ่า อ่า
ถึกแดด
เขาถึกแดดเลยอยากเป็นวินเนาะ
เออบ่วินบ่อยากเป็นอะไรนึงวินแล้ววินน่ะ
อยากเช้าแล้ว
เออหากแต่มันน้ำตาจะออกเอาถึกแดด
อ๋อ
เป็นซะ
อ่าอ่าอ่า เห็นชัดเจนแล้วโอ้
อืมชัดเจนแล้ว
ชัดเจนแล้วเนาะ
โดยเออ คันอัดอวิตาตัวนี้แห้งแห้งกัก คือว่าตาตัวนี้บอดกว่าตาตัวนี้นะ
อ๋อ
อืม เป็นซะ
เห็นหมดบ่ฝ้าไม้นี่
เห็นมั้ย เห็นหมดแล้วนี่ ที่ยังอยู่นี่ที่หันโอมันตอกมันกินเห็นน่ะ คืออันอัน มักอันมักอาจารย์อันนั้นเห็น เห็นหมด เขาเนี่ยขี่เห็นหมด ใช้ใช้พ้นทางตัวนี้ ตอนแรกจะให้มันทางรถอันนี้ ทางอะไร ให้เพิ่นเบิ่งไม้ให้เพิ่นเบิ่งไม้ให้เพิ่นจะดีเพิ่นเบิ่งก็ทางหมดอันนี้ ทางอะไรเฮาไปกองไว้พุ่นแม่นบ่
นี่ธงขี้เหงื่อนี่ให้เพิ่นเก็บนำเด้อพ่อเฒ่า
เออ โดยโดย
บ่ให้ปล่อยไปตัวทีบนะ
เออนั่นแหละจะให้ นั่นจะให้
เก็บแล้วก็จูดเลย
เออ ทางหมดทาง บ่นี่เนาะที่เตรียมผ่านให้คนทางเยอะนี่ ใจนิดหน่อยไอ้พ่น นะ
เพิ่นเพิ่นยังเฮ็ดเวียกอยู่พ่อเฒ่า ตอนแลงๆเพิ่นก็ได้
เพื่อเจ้าทางเรือสมุทรอันนี้ทางเรือให้เอางานเกี่ยวกับต่ออะไรเนี่ยเนี่ยจุดอะไรให้เจ้าอยู่เกี่ยวงานเกี่ยว ตาทางวัดได้ทางวัด ว่า แม่เดี๋ยวมันจะจนเช็คอัพเลย เดี๋ยวตะว่า
สบายดีบ่ล่ะ
เออสบายดีเหรอ
สิพาบ่าวสะพลเฮ็ดหยัง
เออเพิ่นสิแกงขี้เหล็กมื้อนี้
แกง แกงขี้เหล็ก
เออ
สบายดีบ่าวสายฝน
โดยสบายดี
สิแกงขี้เหล็กซั่นบ่
โดย
อืมอืมอืม เคยแกงอยู่บ่ล่ะ
บ่เคยและสิลองเบิ่ง
สิลองเบิ่ง
โดย
ทางบ่าวลาวสิบอกเพิ่นบ่
เออสิบอกสูตรเพิ่นแกงขี้เหล็ก
อืมแสดงว่าเพิ่นเป็นคนป่าเนาะ
เออ
แกงหยังก็บ่ค่อยเป็น <laughs>
แม่นแม่นแม่นนะครับ ไป ลุยเลยเพิ่นเพิ่นเลย
ที่นี่ว่าอันบ่ที่นี่ มันจะมาได้โตจุงเลย
เพราะว่าบ่าวสายฝนเพิ่นบ่เคยเฮ็ดกิน
แม่นเนาะ
บ่บ่ค่อยมีของกินนี่บ่จัก
เออแม่นบ่เคยเฮ็ดกินแกงขี้เหล็กทางบ่ลาสิสอนเพิ่นเด้พี่น้อง เออเออต้มเลยขั้นตอนแรกก็ต้มเลย นี่พี่น้อง
สุกแล้วเนาะข้าวน่ะ
สุกแล้ว
โดย
ใส่เพิ่นต้มไปเปื่อยจังนั้นนั่น
มาแกง
มาแกง เพิ่นเพิ่นตู้เพิ่นว่ามีมีอะนะ
ทิ่มใส่เลยโลด
ทิ่มใส่ไว้เลยก็ได้
บ่
เออเออฮูดฮูดฮูด
อ๋อเด็ดเอาบ่
พูดเอา
เด็ดเอาก่อน
อืม
เออแม่นแหละเด็ดออกเออ ว้าพี่น้องเมนูแกงขี้เหล็กได้บาดนี้ ที่ซ้อนเพิ่นแกงบ่พอเลย
คนอยู่แต่ในป่าแกงหยังก็บ่ค่อยเป็นเนาะ
โดย
<laughs>
ปกตินี่เคยแกงบ่
บ่เคยเนาะ
บ่เคย
เออต้องพูดเอาว่าฉันถึกแล้วคักแหละ เฮ็ดคักแหละ นี่พี่น้อง
ทนายเบิ่งเขาเฮ็ดแต่เฮ็ดบ่เป็น จักเขาใช้หยังแน่ว่าลืม
อืม
ไปเอาอยู่ไสขี้เหล็ก
อยู่ในบ้านเนี่ยเด็กน้อยเก็บมาให้เด้
นี่เด้ ที่เดือนในบ้าน
อื ม
เพิ่นก็สิเริ่มเฮ็ดเนาะพี่น้องขั้นตอนแรก
ต้มแป๊บเดียวก็สุกนี่พอดีบกหม้อน้ำเนาะ
อืมเรามาคั่นออกก่อนได้ เขาต้องคั่นน้ำมันออกก่อน อืม
มันบ่เปื่อยได้ใบมัน
เออ
ต้มเมื่อคืนนี่ก็บ่เปื่อยยังเป็นใบเฉย
คั่นสองเทื่อ มันบ่เปื่อยคงเฮ็ดบ่เป็นจะต้องมาเนียนนี่ มันต้มเด้
มาตำบ่
ต้องเนียนเนียนเนียนใส่ครกเลยเนาะ
เออเนียนใส่ข้าวเบื่อนั่นหนึ่ง อืมมันจะเป็นแกงขี้เหล็กเด้ เขาตำข้าวเบื่อ เนียนใส่กับข้าวเบื่อเขาตำแล้วจะมาเนียนเนียนเนียนใส่สองสามบาท มันก็ได้
บางคนก็มักได้แกงแข็งๆเนาะ
อืมนั่นแหละมันจะแกงขี้เหล็กมันต้องแกงแข็ง
แล้วก็ แล้วก็เอาคำไข่ตุ้ย
ๆวาย
คำเข้าตุ้ย
แรกๆว่าสิพาเพิ่นไปเอาแหยกหมดแดงบ่ได้นี่ เพิ่นน่ะมีหมดแดงเพิ่นน่ะ แต่ว่ามันมันหมดแดงมันก็ค่ำแหละบ่บ่ได้กินใส่ข้าวหมดแดงเนาะแต่เฮาสิแกงใส่หอย มีหอยหวานอยู่เพิ่นว่าหอยหอยหอมเพิ่นว่า
เอาให้หอม
เออพี่น้องนี่ขั้นตอนนี้เพิ่นก็สิเฮ็ด